เป็นแฟนกับพี่นะ เด็กดื้อของพี่หมอ
สวัสดี เจ้าความรัก สวัสดีเจ้าหัวใจ
น้อง Earn เป็นไร Earn
ฉันรู้ว่าเธอกำลังคบกับลูกสาวฉันอยู่ เลิกกับลดาซะ
เราเลิกกันเถอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราอย่ามาเจอกันอีกเลย
Earn จะกลับมา จนกว่าพี่หมอจะยอมใจอ่อนให้ Earn
Earn รู้นะคะว่าพี่หมอเกลียด Earn ใช่ เกลียดมากด้วย พี่หมอ Earn ระวัง
แต่ว่าคนไข้ที่ว่าเนี่ยคือน้อง Earn สนิธาดาค่ะ
คนเดียวที่ Earn รักแล้วก็รักมาตลอดก็คือพี่หมอ พี่หมอทำ
คนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีใครหลายคนผ่านเข้ามาในชีวิตนะ แต่การรักใครสักคนให้ได้มากกว่ารักตัวเองเนี่ย มันมีแค่ครั้งเดียว
พี่หมอคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคะ พี่หมอเป็นแฟนกับ Earn นะ
อดอยากปากแห้งไม่มีจะกินมากนะ ถึงจะโหยมาจับลูกฉันอีก
พี่รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว พี่ขอโทษ
พี่หมอคะ เราห่างกันสักพักดีไหมคะ
เราแค่ต้องห่างกันเพราะตอนนี้คุณแม่กำลังต้องการพี่หมอที่สุดนะคะ
เธอรักลูกฉันมากขนาดไหนเหรอ
คุณต้องการอะไรจากหนูอีกเหรอคะ หนูถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะ แค่นั้นมันยังไม่พอเหรอคะ
ที่ฉันบอกว่ามันยังไม่พอ ฉันหมายความว่า
สวัสดี เจ้าความรัก สวัสดีเจ้าหัวใจ